สวัสดีครับทุกท่านยินดีที่สนใจเรื่องเดียวกันนะครับ การปรับปรุงคุณภาพขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวปกติเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะครับขุยมะพร้าวมันจะสีแดง แต่พอเรา เอาไปเลี้ยง หนอนแมลงวันลายแล้วเนี่ย ขุยมะพร้าวมันออกมาเป็นสีดำ ทีนี้สีดำเนี่ยมันจะส่วนหนึ่งจะเป็นขี้หนอน ส่วนหนึ่งมันจะมีจุลินทรีย์ที่เข้าไป อาศัยอยู่ในขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวมี คุณสมบัติในการที่จะ รักษาน้ำหรือความชื้นได้ดีนะครับฉะนั้นเวลามันมีความชื้นแล้วจุลินทรีย์เข้าไปอาศัยอยู่ มันก็จะดีกับวัสดุเพาะนะครับ ทีนี้เวลาเราไปเพาะ เมล็ดเนี่ย มันมีความชื้นอยู่แล้วเนี่ยมันจุลินทรีย์มันเป็นปัจจุบันขณะอยู่แล้วเนี่ย สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวนี้ก็คือว่ามันผ่านการที่เกิดรามาแล้ว ผ่านขั้นตอนหรือระยะเวลาที่เกิดแบคทีเรียแล้ว ผ่านระยะเวลาการย่อยสลายหรือ decompose มาแล้วระยะหนึ่ง ผ่านการเกิดความร้อนมาแล้ว จึงทำให้ขุยมะพร้าวมันมีสภาพเย็น แล้วก็เหมาะนะครับ เหมาะที่จะเอามาใช้ในการ ร่อน หรือเหมาะที่จะเอามาใช้ในการ เพาะปลูก ทีนี้เวลาเราเพาะปลูกเนี่ย วัสดุปลูกมันก็จะมีหลายชนิด เราจะใช้อะไรก็ได้ในเป็นวัสดุปลูก แต่ถ้ามันมีจุลินทรีย์ตัวที่มันย่อยสลายแล้ว ตัวที่มันเย็นแล้ว แล้วก็ตัวที่มันผ่านกระบวนการการเกิดราและเกิดแบคทีเรียหรือแบคทีเรียพวกนี้เรียบร้อยไปแล้วเนี่ย และก็จะเหลือแต่จุลินทรีย์ตัวดีที่เป็นสีดำๆพวกนี้นะครับ เวลามัน มีไปผสมกับวัสดุปลูกชนิดอื่น ซึ่งยังไม่มีการย่อยสลายหรือยังไม่ decompose เนี่ย จุลินทรีย์ตัวดีเหล่านี้ก็จะเข้าไปทำหน้าที่ แล้วก็เข้าไปอาศัยอยู่กับวัสดุปลูกใหม่ จึงจะทำให้ เป็นที่อาศัยของจุลินทรีย์ตัวดีโรคและ ตัวที่จะทำให้ เกิดปฏิกิริยาในทางไม่ดีกับต้นพืช มันก็จะไม่มีช่วงเพราะจุลินทรีย์เหล่านี้มันก็จะไปอารักขาพืช มันไปอารักขาในลักษณะที่ว่าให้พืชเจริญเติบโตไปในลักษณะที่เป็นออร์แกนิกหรืออินทรีย์นั่นเอง นั้นวิธีการกระบวนการก็คือว่าการปรับปรุงคุณภาพของขุยมะพร้าวเนี่ย คือเราเปลี่ยนจากสีแดงนะเป็น สีดำให้ได้นะครับ คือต้องใช้เวลาในการหมักนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเอาขุยมะพร้าวไปแช่น้ำสัก 2-3 คืนหมักทิ้งไว้หรืออะไรแล้วก็ปล่อยน้ำทิ้ง แล้วก็เพื่อให้มันแทนนินหรือความฝาดมันหายไป แต่อันเนี้ยเราหมักเป็นเดือนนะครับ หมักทิ้งไว้เลย เพื่อให้แมลงวันลายมันเจริญเติบโตว่ามัน ถึงเวลาปุ๊บจุลินทรีย์ใน แมลงวันลายมันก็เข้าไปอาศัยอยู่ด้วยนะครับ ไปอาศัยอยู่ในขุยมะพร้าวตรงนี้ ขุยมะพร้าวนี้เราถึงเวลาก็เอามาร่อนแล้วเอาไปเป็นวัสดุปลูก ทีนี้ว่าจะใช้เฉพาะตัวนี้ทั้งหมดมันก็ เสียดายนะครับ จะให้ดีก็คือเอาไปผสมตัวอื่นด้วย ผสมตัวที่ มี หลากหลายไม่ว่าจะเป็น perlite vermiculite peat moss หรือว่า sphagnum moss หรือแกลบดำหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่พูดมาเมื่อกี้อ่ะ มันไม่ค่อยมีจุลินทรีย์ที่กำลังเป็นปัจจุบันขณะแต่มันแตกต่างจากขุยมะพร้าวที่เลี้ยงในบ่อหนอนแมลงวันลายคือหนอนแมลงวันลายมันกินมันถ่ายมูลออกมานะเป็น ขี้หนอนนะเป็นจุลินทรีย์แล้วมันก็มาอาศัยอยู่ใน ขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวก็ซับเอาไว้ซับทั้งความชื้นแล้วก็จุลินทรีย์เมื่อมันซับเอาไว้ปุ๊บมันก็พร้อมที่จะขยายไปสู่วัสดุปลูกชนิดอื่นซึ่งไม่ได้ผ่านกระบวนการแบบนี้มาแต่กระบวนการแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะไปใช้ได้เลย ใน1 ถึง 10 วันเนี่ยมันก็ยังเหม็นยังเน่ายังบูดยังเกิดความร้อนยังเกิดอะไรอยู่มันก็ยังใช้ไม่ได้ช่วงนั้นเขาเรียกว่าช่วง decompose หรือการย่อยสลายเป็นเชื้อโรคเลยตรงนั้นเวลาเอาไปปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นจะทำให้พืชตายช่วงแรกๆแต่นี้มันผ่านขั้นตอนนั้นมาแล้วเย็นแล้วสงบแล้วแล้วก็กำลัง active เฉพาะตัวดีกลิ่นไม่มีแล้วนะเพราะนั้นเอาไปใส่กับวัสดุปลูกชนิดอื่นจึงเหมาะสมนะครับ แล้วก็จะให้ใช้เฉพาะตัวมันก็คงสู้ ไปใช้ร่วมกับตัวอื่นไม่ได้การใช้ร่วมกันเป็นสิ่งที่ดีเพราะมันอาศัย ธาตุแต่ละชนิดแต่ละชนิดในการเจริญเติบโต ต่างชนิดก็ต่างธาตุต่างชนิดก็ต่างสารอาหารต่างแร่ธาตุเพราะฉะนั้นความหลากหลายทางวัสดุเพาะปลูกมันจึงดีกว่าแต่ ให้พิจารณาว่าวัสดุปลูกของเรานั้นจุลินทรีย์มันเพียงพอไหม ตัวนี้มันเพิ่ง ผ่านการเลี้ยงหนอนแล้วก็เป็นสดๆมาเลยนะเพราะฉะนั้นมันจึงพอเพียงนะในการที่จะทำให้เกิดความเป็นอินทรีย์หรือความเป็นออร์แกนิก เพราะฉะนั้นการปรับปรุงคุณภาพขุยมะพร้าวด้วยวิธีการเลี้ยงหนอนแมลงวันลายซึ่งเรากำจัดขยะอินทรีย์ที่ต้นทางจึงเป็นวิธีการหนึ่งที่สามารถพัฒนาหรือปรับปรุงคุณภาพของขุยมะพร้าวให้มีคุณภาพเหมาะกับการเพาะ เหมาะกับการปลูกเหมาะกับการใช้เป็นวัสดุ ที่จะไป ปรับปรุง วัสดุปลูกเดิมหรือเหมาะกับการที่จะใช้เป็นส่วนผสมของวัสดุปลูกใหม่ นี่คือขุยมะพร้าวหมัก บ่อหนอนแมลงวันลายนะครับ ส่วนนี้ก็เอาไปให้ไส้เดือนกินต่อนะครับส่วนนี้เอาไปให้ไส้เดือนกินต่อมัน เป็นเส้นใยแต่ฝั่งนู้นนะเป็นขุยละเอียดนะครับ ฉะนั้นตัวที่เป็นเส้นใยเนี่ย นี่เป็นลักษณะของเส้นใย ฝั่งนู้นเป็นขุยละเอียด